ตอนนี้เราก็อยู่ใน เรื่องของการดัดแปรทางพันธุกรรมนะคะ น้องๆนะคะน้องๆก็จะได้เรียนในเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพนะคะที่ต่อจากในเรื่องของพันธุกรรมนะหรือว่าไบโอเทคโนโลยีนะคะเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการนำความรู้ทางด้านทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้กับสิ่งมีชีวิตหรือว่าผลผลิตของสิ่งมีชีวิตหรือเอาชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตนะคะโดยอาศัยอะไรคะลูกนะโดยอาศัย อะไรคะ เทคนิคทางอะไรคะลูกเทคนิคทาง พันอะไรลูกพันธุวิศวกรรมนะคะนะอาศัยกระบวนการนะคะกระบวนการหรือว่าเทคนิคเอา ทางพันธุวิศวกรรมนะคะ กระบวนการ ทาง พันธุ วิศวกรรม พันธุวิศวกรรมหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า genetic engineering นะคะ ดื้อมาต่อย่อมาจากยีนนั่นแหละลูกนะ genetic engineering ลูก engineering นะคะ เอาใหม่นะค่อยๆจับประเด็นไปพร้อมๆกันนะลูกนะ เป็นเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยเอาไว้เข้าใจนะลูกหรือว่าไบโอเทคโนโลยีเนี่ยเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์กับสิ่งมีชีวิตลูกนะ หรือนะเอามา ประยุกต์กับผลผลิตของสิ่งมีชีวิตหรือเป็นแค่ชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตก็ได้นะลูกนะนี่แหละนะ โดยอาศัยกระบวนการทางอะไรลูกพันธุวิศวกรรมหรือว่า genetic engineering นะคะ นะ เป็นการตัดต่อลูกเขาบอกแล้วเป็นการอะไรลูกตัดต่อตัดต่ออะไรลูกตัดต่อและเคลื่อนย้ายยีนเพราะว่า genetic มันก็คือคำว่าอะไรนั่นเองลูกยีนนั่นเองนะหรือนะ DNA ลูกนะหรือ DNA มีการตัดต่อหรือเคลื่อนย้ายยีนหรือว่า DNA จากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปใส่ในสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งลูกนะ เอาใหม่นะเขาตัดต่อหรือเคลื่อนย้าย DNA จากสิ่งมีชีวิตนะตัวหนึ่งไปใส่อีกตัวหนึ่งเพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะตามที่ต้องการอันนี้คือ keyword เลยนะคะเพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตที่อะไรลูก นะให้มีลักษณะตามที่ต้องการเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าอะไรลูก สิ่งมีชีวิตดัดแปรลูกนะเรียกสิ่งมีชีวิตนะเหล่านี้ว่าสิ่งมีชีวิตดัดแปร นะคะสิ่งมีชีวิตดัดแปร ดัดแปรอะไรลูกดัดแปรพันธุกรรมนะไม่ให้มันเป็นไปตามพันธุกรรมหรือที่หนูคุ้นๆเคยกันว่าคำว่า G อะไรลูก GMO นะคะลูก GMO นะคะ GMO ย่อมาจากอะไรลูกนะ จดตามไปนะ genetically genetic นั่นแหละลูก Calorie modify นะคะ organism ลูก O ก็คือ organism นะ หรือว่า GMO นะอันนี้ก็คือ G อันนี้คือ M อันนี้คือ O ลูกนะ GMO นะแล้วมี S อีกนะ เพื่อประโยชน์ต่อมนุษย์นะในด้านต่างๆนะเพราะว่าอะไรลูกนะบางทีเนี่ยมันไม่ทนต่อโรคพืชต้นนี้ไม่ทนต่อโรคเลยนะเราตัดไอ้ต้นยีนที่อ่อนแอออกแล้วก็ใส่ยีนที่แข็งแรงเข้าไปก็จะทนต่อโรคนะคือมีหลายด้านนะลูกนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละด้านเนี่ยเอาไปใช้อะไรบ้างนะคะ มาดูทางประโยชน์ทางด้านการแพทย์ก่อนนะคะลูกนะประโยชน์ทางด้านการแพทย์ก็คือเป็นตัวอย่างการผลิตฮอร์โมนอะไรลูกฮอร์โมนอินซูลินที่สกัดจากอะไรลูกแบคทีเรียนะฮอร์โมนอินซูลินนี่มันช่วยในเรื่องของอะไรหนูรู้ไหมฮอร์โมนอินซูลินควบคุมอะไรนะฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยก็คือควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ควบคุมระดับ น้ำตาล ใน เลือดนะฮอร์โมนอินซูลินเป็นตัวที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะเขาสกัดฮอร์โมนอินซูลินนะจากแบคทีเรียนะเพราะนั้นผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะฮอร์โมนไอตัวเนี้ยจะทำงานได้ไม่เต็มที่หรือมีการบกพร่องไปนะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยนะของคนเราเนี่ยผิดปกตินะไม่สามารถที่จะควบคุมให้มันเป็นปกติได้เพราะว่าฮอร์โมนตัวที่ควบคุมระดับน้ำตาลเนี่ยเสียไปนะ เขาก็เลยสกัดจากแบคทีเรียขึ้นมานะก็เอาเซลล์มนุษย์ใช่ไหมลูกนะ อันดับแรกก็คือเอาอะไรลูกเอาเซลล์มนุษย์นะ เขาเรียกว่าตัดต่อยีนใช่ไหมลูกนะขั้นตอนที่1นะขั้นตอนที่1ตรงนี้ก่อน ขั้นตอนที่1 ขั้นตอนที่1ดูนะลูกนะเขาบอกว่าตัดต่อยีนผลิตฮอร์โมนอินซูลินของมนุษย์ใส่ลงในพลาสมิดแบคทีเรีย โอเคนะตัดต่ออะไรนะ อันนี้คือเซลล์ของมนุษย์นะอันนี้เซลล์ของมนุษย์แล้วเป็นไงลูกนะ ตัดต่อยีนที่ผลิตฮอร์โมนอินซูลินน่ะของมนุษย์มนุษย์ผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้ใช่ไหมลูกนะใส่ลงใน พลาสมิดก็คือใส่ในชิ้นส่วนของแบคทีเรียนะลูกนะใช่ใส่ในชิ้นส่วนนะของแบคทีเรียตัดออกมาตรงนี้ตัดออกมาแล้วไอ้ก้อนกลมๆนี่คือแบคทีเรียเอาของมนุษย์เนี่ยมาใส่ โอเคนะตัดอันนี้คืออะไรลูกชิ้นส่วนหรือยีนอันนี้ยีน ที่ ผลิต ฮอร์โมน อินซูลิน ในมนุษย์ นะ โอเคตัดมาใส่ในแบคทีเรียโอเคไหมลูกนะตัดมาใส่ในแบคทีเรีย แบคทีเรียเนี่ยจริงๆเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นวงสีน้ำเงินเต็มวงเลยเนี่ยเป็นวงสีน้ำเงินเต็มวงเลยโอเคไหมนะเต็มทั้งหมดนี่เลยนะหมดนี่เลยนะเต็มวงเลยนะเต็มวงเลยอันนี้แบคทีเรีย เขาก็ทำยังไงลูกเขาก็เอา ส่วนหนึ่งส่วนใดของแบคทีเรียออกเอาตรงนี้ออก แล้วก็เอาของมนุษย์ ชิ้นส่วนอันเนี้ยมาใส่แทนตรงนี้อันนี้คือของมนุษย์ ของมนุษย์ อันนี้คือแบคทีเรีย นะแบคทีเรีย ก็อันนี้คือขั้นตอนแรกขั้นตอนที่2ก็คือถ่ายโอนพลาสมิดที่ได้รับการตัดต่อยีนเข้าไปในแบคทีเรียอีกทีหนึ่ง ใส่เข้าไปอันเนี้ยใส่เข้าไปในเซลล์ของแบคทีเรียอีกทีหนึ่ง เราไปดูซิมันเกิดอะไรขึ้นโอเคไหมลูกนะเราไปดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ทีนี้ไปตัดต่อปุ๊บเป็นไงลูกนะพอตัดต่อเสร็จนะก็ไปเพาะเลี้ยงแบคทีเรีย โอเคนะก็ไปเพาะเลี้ยงแบคทีเรียอันนี้หน้าต่อมานะคือมันต่อกันลูกนะเอาไปใส่ในเซลล์ของแบคทีเรียไอตัวนี้คือแบคทีเรียนะเนี่ยไอตัวเนี้ยคือแบคทีเรีย เนี่ยไอตัวเนี้ยคือแบคทีเรียทั้งหมดเนี่ย แบคทีเรีย นะแล้วอันนี้เอายีนเข้าไปใส่ในตัวแบคทีเรียมันหลังจากนั้นก็ไปเพาะเลี้ยงแบคทีเรียสิลูกนะไปเพาะเลี้ยงแบคทีเรียนะไปเพาะเลี้ยงแบคทีเรียแบคทีเรียไอตัวเมื่อกี้เนี้ยไอตัวเมื่อกี้เนี้ยแบคทีเรียไอตัวเมื่อกี้เนี้ยลูกนะตัวที่มีอะไรอยู่ตัวไอที่มีสีส้มๆอยู่อะลูก สีส้มๆคือของใครของมนุษย์นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยที่มีสีส้มๆอยู่นะ ที่มีสีส้มๆอยู่ หลังจากนั้นเป็นไงลูกนะพอเพาะเลี้ยง เรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมลูกนะ ก็สกัดเอาฮอร์โมนอินซูลินที่แบคทีเรียมันผลิตน่ะเอาออกมา โอเคไหมลูกพอไปเลี้ยงแบคทีเรียแบคทีเรียก็เกิดเยอะดิคราวนี้พอแบคทีเรียเกิดเยอะปุ๊บ ก็ไปตัดไอ้ตรงที่แบคทีเรียมันสร้างฮอร์โมนอินซูลินออกมานะก็สกัดฮอร์โมนอินซูลินแล้วก็ไปฉีดให้ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน โอเคไหมลูกนะแล้วก็ไปฉีดให้ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานเราก็จะได้อะไรมานะฮอร์โมนอินซูลินมานะไปฉีดให้ใครนะไปฉีดให้ ผู้ป่วยเนาะ ผู้ป่วย ที่เป็นอะไรลูก ที่เป็นเบาหวานนะ ที่เป็นเบาหวานเขาก็จะได้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด นะได้นะคะ ตัวอย่างที่2ก็คือการผลิตวัคซีนนะตับอักเสบบีไวรัสตับอักเสบบีลูกนะไวรัสตับอักเสบบีเขาทำอย่างไร นะเขาทำอย่างไรเมื่อกี้เข้าใจไหมลูกเมื่อกี้เข้าใจไหมตัวอย่างแรกเข้าใจไหมนะตอนเด็กๆพี่แนนงงนะ เดี๋ยวตอนที่พี่เป็นครูเนี่ยพี่จะอธิบายให้มันเคลียร์เลยเอาใหม่นะ เอาใหม่นะ อันดับแรกนะพันธุวิศวกรรมก็คือการดัดแปลงพันธุกรรมนะในสิ่งที่ไม่ดีของสิ่งมีชีวิตอันหนึ่งออกแล้วก็เอาอีกสิ่งมีชีวิตของอีกอันหนึ่งใส่เข้าไปนะเพื่อให้ได้อะไรลูกเพื่อให้ได้ลักษณะตามที่ต้องการนะได้ลักษณะตามที่ต้องการยกตัวอย่างอย่างข้อแรกก็คือตัวอย่างการผลิตฮอร์โมนอินซูลินที่สกัดจากแบคทีเรียนะที่สกัดจากแบคทีเรีย เขาเอาฮอร์โมนอินซูลินเนี่ย นะจากแบคทีเรียที่เพาะเลี้ยง แล้วมีลำดับการขั้นตอนดังนี้เอาเซลล์มนุษย์ หรือยีนของมนุษย์ที่ผลิตอะไรขึ้นมาลูกที่ผลิตอะไรขึ้นมานะที่ผลิตฮอร์โมนอินซูลินขึ้นมาเอาขึ้นมาเลยนะเอามาเลยชิ้นส่วนเอาขึ้นมานะแล้วก็เอาแบคทีเรียมาเอายีนของแบคทีเรียมาเพราะแบคทีเรียมันแตกเร็วไงใช่ไหมลูกนะมันแพร่กระจายเร็วใช่ไหมลูกเวลาเป็นหวัดติดต่อกันง่ายนะคือมันสืบพันธุ์เร็วนะมันขยายพันธุ์เร็วนะ ทีนี้เขาก็เอาของแบคทีเรียเนี่ยออก นะแล้วก็เอาของยีนที่ ผลิตอะไรลูกผลิตอินซูลินของมนุษย์นะใส่เข้าไป นะพอใส่เข้าไปในแบคทีเรียปุ๊บก็เอาแบคทีเรียเนี่ยไปเลี้ยงไปเพาะเลี้ยงมันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นหลังจากนั้นพอจาก1เซลล์ใช่ไหมจากให้แบคทีเรียไป1เซลล์แบคทีเรียก็ไปเกิดอีกหลายเซลล์เลยลูกนะหลายตัวเลยแล้วก็สกัดจาก อีกที่มันสร้างขึ้นมานั่นแหละเอาไปเป็นยารักษาให้ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานเขาจะฮอร์โมนอินซูลินเขาจะบกพร่องไงนะเราก็เอาฮอร์โมนที่เราสกัดเนี่ยไปฉีดให้เขานะเขาจะได้มีฮอร์โมนในการควบคุมได้เพราะตัวเขาเองเนี่ยฮอร์โมนเขาเนี่ย เขาไม่สามารถสร้างเองได้แหละมันผิดปกติไปแล้วไม่สามารถควบคุมน้ำตาลในตัวเองได้ก็เลยต้องไปอาศัยอินซูลินนะคะที่ผลิตจากแบคทีเรียเนี่ยเอามาฉีดให้นะเป็นเวลาเป็นเวลาไปนะถ้าเกิดใครมีญาตินะที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานจะเข้าใจที่พี่แนนพูดมากขึ้นเลยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยฉีดทุก3เวลาบางคนต้องฉีดก่อนกินข้าวหลังกินข้าวอะไรเงี้ยนะบางทีนะจะเข้าใจที่พี่แนนพูดเป็นอย่างดีแล้วจะเคยเห็นด้วยนะลูกแต่ถ้าเกิด ใครที่ฟังก็สามารถเข้าใจได้เหมือนกันนะข้อ2ตัวอย่างการผลิตวัคซีนไวรัสตับอักเสบ B จากแบคทีเรียอ้าวแบคทีเรียมันมีประโยชน์นะอันดับแรกทำยังไงลูกนะอันดับแรกก็ตัดต่อยีนของไวรัสเนี่ยใส่ลงใน ไวรัสอะไรลูกอันนี้ไวรัสตับอักเสบ B นะ โอเคนี่ไวรัสตับอักเสบ B เราเป็นไงลูกเราไปตัดยีนของไวรัสใส่ลงในชิ้นส่วนของแบคทีเรีย อันนี้ของอะไรนะอันนี้ของใครนะไวรัสนะ แบคทีเรียปกติมีกลมๆทั้งหมดเลยใช่ไหมลูกนะมีกลมๆทั้งหมดเลยเนี่ยแบคทีเรียปกติเนี่ย เนี่ยกลมๆทั้งหมดเลยสีน้ำเงินทั้งหมดเลยพี่ขอวาดใหม่เอาสีน้ำเงินดีกว่าน้องๆจะได้ไม่งง เป็นสีน้ำเงินทั้งหมดเลยตอนแรกเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดเลยและก็เอาชิ้นส่วนของไอไวรัสเนี่ยมาใส่นิดนึง พอเอามาใส่ปุ๊บแล้วเขาทำไงต่อลูกเขาถ่ายโอนพลาสมิดที่ได้รับนะตัดต่อยีนเข้าไปในแบคทีเรียเอาไปให้แบคทีเรียอีกแล้วนะเอาไปให้แบคทีเรียอีกแล้วนะเอาใส่ไปในตัวแบคทีเรียเอายีนพวกนี้ใส่ไปในตัวของแบคทีเรีย แบคทีเรียก็ไปทำหน้าที่ของเขาต่อนะหลังจากนั้นนะพอถ่ายโอนเสร็จใช่ไหมลูก เขาก็นำอะไรลูกนำไปสกัดโปรตีนเพื่อทำอะไรลูกทำวัคซีนอะไรป้องกันไวรัส ตับอักเสบ B โอเคไหมลูกนะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นวัคซีนวัคซีนก็เป็นตัวป้องกันก็ฉีดเข้าไปนะในคนก็ได้นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแบคทีเรียก็มีประโยชน์นะ มัน ขยายพันธุ์เร็วนะขยายพันธุ์เร็วแล้วก็ต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์อันนี้คือในด้านการแพทย์เอาไปผลิตวัคซีนเอ่ยนะลูกนะเอาไปผลิตฮอร์โมนเอ่ยนะ ต่อไปเป็นประโยชน์ในด้านการปศุสัตว์ นะการปศุสัตว์เป็นยังไงลูก มาดูซิก็คือการปรับปรุงพันธุ์สัตว์นั่นเอง การปรับปรุงพันธุ์สัตว์ เขียนตามพี่นะ การปรับปรุงพันธุ์สัตว์หรือว่า transgenic นะคะ animal trans ตัวนี้เคลื่อนย้ายนะลูก animal เป็นกระบวนการแยกเซลล์ไข่ เป็นกระบวนการแยกเซลล์ไข่ออกจากสัตว์เพศเมียลูก นะออกจากสัตว์เพศเมียและฉีดยีนที่ต้องการ เข้าไปในนิวเคลียสของเซลล์ไข่ เข้าไปในนิวเคลียสของเซลล์ไข่ทำให้ยีนดังกล่าว แทรกเข้าไปในนิวเคลียส จากนั้นนำเซลล์ไข่ ไปผสมกับสเปิร์ม สเปิร์มน่าจะสอเสือนอนก่อนเนาะ กับสเปิร์ม ในหลอดทดลอง แล้วจึงถ่ายฝาก เข้าไปในตัวแม่ เข้าไปในตัวแม่เพื่อให้ลูกที่เกิดมา มีลักษณะตามที่ต้องการ โอเคนะประโยชน์ในด้านปศุสัตว์นะคะก็คือ เป็นการปรับปรุงนะพันธุ์สัตว์นะ ซึ่งเป็นกระบวนการแยกเซลล์ไข่ลูก keyword ก็คือนี้เป็นกระบวนการแยกเซลล์ไข่ออกจากเซลล์สัตว์เพศเมียเพศเมียจะผลิตเซลล์ไข่ใช่ไหมลูกนะเราก็แยกนะออกจากเพศเมียนะและก็ฉีดยีนที่ต้องการเข้าไปในนิวเคลียสของเซลล์ไข่เอาเซลล์ไข่ออก แล้วก็เอายีนที่ต้องการเนี่ยเข้าไปแทนที่ในเซลล์ไข่ ทำให้ยีนดังกล่าวแทรกเข้าไปในนิวเคลียส ยีนดังกล่าวก็แทรกเข้าไปในนิวเคลียสจากนั้นนำเซลล์ไข่ไปผสมกับสเปิร์มเอาไข่ที่ได้เนี่ยที่โดนแทรกเข้าไปแล้วเนี่ยไปผสมกับสเปิร์มในหลอดทดลองแล้วจึง ถ่ายฝากเข้าไปในตัวแม่ก็คือ พอไปผสมในหลอดทดลองเสร็จแล้วค่อย ฉีดเข้าไปในตัวของแม่นะฉีดเข้าไปในตัวของแม่ใหม่เพื่อให้ลูกที่เกิดมามีลักษณะตามที่ต้องการ นะตัวอย่างเช่นการดัดแปรพันธุกรรมของอะไรลูกของวัวนะเราอยากให้ได้นมดีนะ รูปร่างวัวออกมาสวยใช่ไหมผิวสวยเนื้อเนียนใช่ไหมลูกนะรูปร่างใหญ่โตแล้วก็เอายีนที่เป็นไงลูกนะบางอย่างเนี่ยใส่เข้าไปในเซลล์ไข่ของแม่นะให้มันแทรกเข้าไปในนิวเคลียสแล้วก็เอามาผสมกับสเปิร์มนะของตัวผู้ที่มีลักษณะพันธุ์ดีนะแล้วก็ฉีดนะที่ผสมแล้วเนี่ยเข้าไปในอะไรลูกนะเข้าไปในตัวของแม่เพื่อให้ ไปเจริญเติบโตในท้องของแม่แล้วก็ออกมาก็จะได้พันธุ์ที่เป็นไงลูกพันธุ์ที่ มีนมมีเนื้อมีหนังตามที่ต้องการนะลูกนะ ตัวอย่างเช่นก็นี่ไงลูกนะ วัวดัดแปรพันธุกรรมก็จะมีรูปร่างสวยนะมีรูปร่างสวยเพื่อเพิ่มอะไรลูกนะดัดแปลงเพื่อเพิ่มอะไร นะเพื่อเพิ่มเคซีนนะ เพื่อเพิ่มสารเคซีนรู้จักสารเคซีนไหมสารเคซีนอยู่ในน้ำนมเพิ่มสาร เคซีน สารเคซีนก็คือ ตัวที่ อันนี้ C นะลูก C A S E I N นะเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ย่อยนมนะที่ย่อยนมนะเป็นโปรตีนเหมือนกับน้ำกับน้ำนมมันไม่เข้ากันใช่ไหมลูกนะหนูใส่โปรตีนตัวนี้เข้าไปน้ำกับน้ำนมก็เข้ากันดีนะ ซึ่งมีความสำคัญในการผลิตชีส เดี๋ยวพี่เขียนก่อน ซึ่งไอสารเคซีนเนี่ยนะ ซึ่ง มีความ สำคัญ ในการ ผลิตอะไรลูกผลิตชีสรู้จักชีสไหม นะที่ทำอาหารทำให้ชีสเนี่ยแข็งตัวเร็วขึ้น นะ เอาน้ำนมเนี่ยไปผลิตชีสทำให้ชีสเนี่ย แข็งตัวเร็วขึ้น และมีคุณภาพดีนั่นไง และมีคุณภาพดี หรือให้วัวผลิตน้ำนมที่ไม่มีแลคโตสก็ได้นะ หรือ ให้ วัว ผลิต น้ำนม ที่ ไม่มี แลคโตสแลคโตสคืออะไรลูกน้ำตาลโมเลกุลคู่ใช่ไหมจะได้จากนมอ่ะ หรือให้วัวผลิตน้ำนมต้านเชื้อแบคทีเรียก็ได้นั่น นะพันธุวิศวกรรมเนี่ย ก็ได้ นะอันนี้คือประโยชน์นะคะประโยชน์ที่ได้จากอะไรลูกที่ได้จาก เขาเรียกว่าได้จาก กระบวนการพันธุวิศวกรรมหรือว่า GMO นะคะนะ หนูรู้จักเด็กหลอดแก้วไหมเด็กหลอดแก้วเด็กหลอดแก้วรู้จักไหมลูกนะเด็กหลอดแก้วเป็นหนูเคยได้ยินแน่นอนนะเด็กหลอดแก้วเป็นอะไร เดี๋ยวหนูพี่จดให้ก่อนนะเด็กหลอดแก้วคือ เด็กหลอดแก้วคือ เด็กหลอดแก้วคืออะไรลูก เด็กหลอดแก้วคือ การนำเอาเซลล์ไข่ การนำเอา เซลล์ไข่ แล้วก็อะไรลูกเซลล์อสุจินะลูก แล้วเซลล์อสุจิ มาปฏิสนธิ คล้ายๆกับวัวว่าปฏิสนธิ ในห้องปฏิบัติการ ปกติปฏิสนธิจะเจอกันที่ท่อน้ำไข่ใช่ไหมของเพศผู้หญิงนะลูกเนาะแต่อันเนี้ยเอาเซลล์ไข่แล้วก็เซลล์อสุจิเนี่ยออกมานะ เอามาผสมพันธุ์หรือปฏิสนธิกันในห้องปฏิบัติการ นะก่อนที่จะนำกลับไปฝังตัวในผนังมดลูกของแม่ ก่อนที่จะ อะไรลูกนำ กลับ ไป ฝังตัวใน ผนัง มดลูก ของแม่ อันนี้ก็คือเด็กอะไรลูก เด็กหลอดแก้วนะคืออันนี้คือเด็กหลอดแก้ว พอเข้าใจคร่าวๆไหม พอได้อยู่นะ วันนี้เราเรียนกันไปได้หลายอย่างเลยนะเราเรียนกันไปได้หลายอย่างเลยนะน้องๆต้องกลับไปทบทวนนะลูกนะแล้วน้องๆจะเข้าใจนะคะพอเข้าใจแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้อย่างน้อยก็ไปสอบในห้องได้แล้วกันนะลูกนะ